ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่นะสภาประชาชนชไม้มามรุเชดนะเวทีที่มวลชนคนดีนะมาล้อมรวมพลังกันนะปราบปรามนฤะาริษของนะคนที่ทำไม่ดีนะส่งเสริมนะคนที่ทำดีนะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติของเรานะา ตอนนี้เรื่องราวต่างๆนาของคนที่ทำไม่ดีก็ออกฤทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะส่วนคนที่ทำดีก็ออกฤทธิ์ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคนทำดีก็ออกฤทธิ์ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคนทำไม่ดีก็ออกฤทธิ์ไม่ดีไปเรื่อยๆนะวันก่อนที่พูดถึงเมื่อวานเนาะนพูดถึงว่า เปัญหาเศรษฐกิจสังคมในประเทศไทยในโลกก็รุนแรงหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งก็เป็นการประเมินได้ว่านะนักการเมืองที่บริหารอยู่ในรัฐสภานั้นนะไม่มีน้ำยานะในการแก้ปัญหาเพราะถ้าแก้ปัญหาได้ปัญหาต้องน้อยลง นะแต่ปัญหาก็มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นนะ้าสินค้าบริการต่างๆที่ราคาแพงขึ้นนะ่าข้าของราคาแพงนะ่าชาวบ้านก็เดือดร้อนกันท่วนหน้านะ้าอเมริกาขึ้นกำแพงภาษีประชาชนจำนวนมากเลยนะที่ทำการค้าขายที่นำเข้าส่งออกนะมีส่งออกมีนำเข้า โอ้โหกระทบกันไปหมดเลยลำบากเดือดร้อนกันไปหมดนะขายไม่ได้บ้างนะถูกกดราคาบ้างนะอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้โหต้องไปจ่ายภาษีแพงๆบ้างโอ้โหลำบากกันท่วนหน้าเลยนะอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นนักการเมืองเลวนะที่อยู่ในรัฐสภานะก็คือผู้ที่ ผู้ที่ไม่สมควรนะจะอยู่ในรัฐสภาอีกต่อไปนะควรจะเป็นผู้ที่หมดฤกษ์ไปนะหมดหน้าที่ไปนะส่วนเราที่เป็นคนดีนั้นเรารู้แล้วว่าเราแสดงเจตนาว่าเราไม่จ้างนะเขาอีกต่อไปนะไม่จ้างลูกจ้างนะที่อยู่ในรัฐสภานะตำแหน่งต่างๆแล้วตั้งแต่นายกลงมาเลยนะนะถ้า เป็นคนเลวคนที่ทำไม่ดีนะเราก็ไม่จา้างนะแต่คนที่ดีนั้นเราอนุโมทนาด้วยน่ะเราก็ส่งเสริมนะในสภา,าก็ไม่ใช่ว่าชั่วไปทุกคนหรอกน่ะมีคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีนะแต่ที่มีฤทธิ์มากๆในการบริหารอยู่ตอนนี้ดูมันจะเป็นคนไม่ดีนะที่มีปฏิกิริยามากๆรวมทั้งคนที่ครอบงำอยู่นอกสภา ผู้นำทางจิตวิญญาณเขาที่ครอบงำอยู่นั่นกน็ทำไม่ดีไม่ถูกต้องเขาเกิดปัญหาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้น,นคนเหล่านั้นไม่ควรที่จะบริหารต่อไปะคนที่ไม่ดีนั้นไม่ควรที่จะบริหารต่อไปไม่ควรจะมีฤทธิ์ในการทำไม่ดีต่อไปควรจะหมดฤทธิ์ในการทำสิ่งที่ไม่ดีส่วนคนที่ดี จะอยู่ในรัฐสภาหรือนอกรัฐสภานะก็นะนะควรจะมีฤทธิ์ทำสิ่งที่ดีต่อไปนะอย่างไรก็ตามนะด้วยการประพฤติปฏิบัติของคนที่ทำไม่ดีนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมมันจะกำลังกลับมารุมเราเขาอีกครั้งมันกำลังเป็นวิบากรายที่โถมเข้ามาจัดการกับเขานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามี มวลชนคนดีสารพลังกันนเปิดเผยความจริงออกไปให้ปัญญากับคนให้ความดีกับคนนเปิดเผยความจริงออกไปว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์แท้สิ่งใดเป็นโทษแท้คนในสังคมก็จะมีปัญญามากขึ้นเมื่อคนในสังคมมีปัญญามากขึ้นนั่นแหละเป็นวิบากดีคนในสังคมจะช่วยกันนลงโทษคนที่ทำไม่ดีทางกฎสังคม ทางกฎหมายนะ่ะจะมีการติคมประนามประจานลงโทษทางกฎสังคมนะ่ะทางกฎหมายอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมระดับกฎสังคมระดับกฎหมายส่วนวิบากกรรมในแง่เชิงอื่นๆน่นะพลังวิบากร้ายก็จะทำหน้าที่ของท่านนะ่ะในแง่เชิงอื่นๆสืบเนื่องกันต่อไปนะ คนที่ทําไม่ดีก็จะก้าวพลาดเก,ก้าเก้าผิดไปเรื่อยๆเพราะพระพเจ้าตรัสผู้ที่ไม่เชื่ออริยธรรมนะไม่เคารพไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นนะไม่มีปัญญาในอริยธรรมเขาจะไม่ทําดีเขาจะทําแต่ชั่วแล้วก็เก้าวพลาดไปเรื่อยๆเ,เขาจะพลาดทั้งทางกฎสังคมทางกฎหมายแล้วก็ทางด้านอื่นๆแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะเพราะเขาเป็นคนไม่มีปัญญา นะแต่ถ้า,ถา,ถามีคนมีปรรัญญาทําดีให้เขาดูเปิดเผยความจริงออกไปนะเขาจะบันทึกไว้ในสัญญาในความจําของเขาวันที่เขาพ่ายแพ้ทุกเกินทนนะใช้วิบากเบาบางเขาถึงจะเอาข้อมูลดีๆที่คนดีทําไว้มาใช้ประโยชน์นะและปฏิบัติตัวเป็นคนดีในที่สุดเนะมดื่อวานาจะาได้พูดถึงนะได้พูดถึงว่านะ ยานปัญญาของพระพุทธเจ้านะสมาบัติปฏิญานของพระพุทธเจ้านั้นนะท่านได้เล็งเห็นว่าคนที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานะเต็มไปด้วยความอยากได้สุขทุกเลวอยากได้สุขเลวซึ่งมันสร้างทุกเลวให้แรงขึ้นทั้งหมดทั้งมวลตลอดการก็คือสุขสมใจอยากโดยเฉพาะนะสุขสมใจอยากในเรื่องที่เลวเรื่องที่ชั่วนะ อันนั้นเป็นสุขเร็วนะเป็นสุขเร็วที่สร้างทุกเร็วให้แรงขึ้นตลอดการซึ่งชั่วคือเขาพยายามที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวน่ะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าส่วนรวมจะเดือดร้อนอะไรก็ตามที่เขาได้ประโยชน์ส่วนตัวแม้มันจะชั่วจะเลวร้ายจะสร้างผลร้ายให้กับคนอื่นขนาดไหนขนาดไหนเขาก็เขาก็ใจดำ เขาไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะเดือดร้อนเขาเอาแค่เขาได้ผลประโยชน์สมใจอยากในแง่เชิงต่างๆนะคนเหล่านี้กำลังทำบาปกรรมที่หนักนะโดยเฉพาะมันกระทบกับคนหมู่มากนั้นจะเป็นบาปกรรมที่หนักเพราะสุขสมใจอยากนั้นจะสุขแวบเดียวแล้วก็หมดพระพรทเจ้าจึงตรัสว่าสุขคลิกะสุขเลวนะมันสุขแวบเดียวก็หมดมันไม่มีจริง มันเป็นสุขที่หมดเร็วมันเป็นสิสุขน้อยสุขไม่มีจริงแต่มันจะสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลนะสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายนะสร้างทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากให้แรงขึ้นสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายและสร้างพฤติกรรมชั่วร้ายเขาอยากจะได้สมใจอยากมากๆเขาจะทําชั่วในทุกเรื่องนะเราสร้างความเดือดร้อนไปทั่วคนอื่นก็เดือดร้อน สุดท้ายก็บันทึกเป็นวิบากร้ายดึงความเดือดร้อนมาใส่ตนเองนาทุกด้านที่แรงขึ้นตลอดกาลนานทั้งในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติดื่ดสืบไปน,นี่พระพุทธเจ้ายืนยันในพระไตรปิฎกล่มที่37ข้อที่1698นเเรามาดูนะที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกข่มที่31ข้อที่285แนะแล้วเราลองเปรียบเทียบดู นะว่าเออคนที่เขานะมีกิเลสปัญหามากๆม,มีความอยากได้สมใจอยากมากๆนะโดยเฉพาะอยากได้สุขเร็วในเรื่องชั่วนะในเรื่องเร็วเรื่องชั่วจนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนหมู่มากนั้นเขาจะได้รับวิบากายตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้หรือไม่นะลองมาอ่านะ ตรวจสอบความจริงดูนะคำตรัสของพระพุทธเจ้ากับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันไหมพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำใดที่เราตรัดไว้จะไม่มีผู้ใดลบลางได้เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลนะมาดูพระไตรปิฎกขที่31ข้อที่285 มหาการุณาส,ม,สมาปัฏิญานยานยาก็นคือ,อยานปัญญาของพระตถาคตเป็นไงนะนามาดูยานปัญญาของพระพุทธเจ้านะว่าท่านรู้เห็นอะไรนะพระผู้มีพระภาคทั้งหลายได้ตรัสรู้แล้วทรงพิจารณาเห็นอยู่ด้วยอาการเป็นอันมากจึงอาการแปลว่าสภาพที่มันเป็นอยู่ในแต่และอย่างแต่และอย่าง เป็นอันมากจึงทรงแผ่พระมหาการุณาไปในหมู่สัตว์คือพระผู้มีพระภาคทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้วทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตอันไฟติดโชนแล้วนะโลกสันนิวาตคือโลกที่ถูกกิเลสอัญหาความอยากได้สุกเลลวซึ่งสร้างทุกเลวตลอดกาลนานนั้นครอบงำอยู่นะโลก แห่งความอยากได้สุขทุกเลวนั่นเองนะจริงๆทุกเลวนะคนไม่อยากได้หรอกคนอยากได้สุขเลวแต่จริงๆสุขเลวคนก็ไม่อยากได้หรอกคนอยากได้สุขแท้ดีแท้แต่เขาไม่รู้จักว่าสุขแท้ดีแท้มันเป็นยังไงเขาก็เลยไปควา้าแต่สุขเลวอย่างนั้นนะ่ะนะสุขสมใจอยากโดยเฉพาะในเรื่องเลวๆได้ร้ายในเรื่องชั่วะแม้คนจะเดือดร้อนก็ยังไปอยากได้อยู่งั้นนะ่ะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ในะยิ่งเลว้ายมากจริงๆแม้แต่สุขเลวในดีนะก็เป็นเลวในดีนะเป็นสุขทุกเลวในดีต้องรู้จักกาจัดออกแล้วก็จะเราจะได้หยุดชั่วจะได้ยินดีในการหยุดชั่วยินดีในการทําดีที่ทําได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใสมันจะไม่มีทุกข์ใดๆนะให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเอาละเรามาดูนี้ก่อนนะมาดูว่าคนหลงไหลในสุขเลวในชั่วนี้ก่อนเนี่ย น้าโอ้โหวิบากร้ายจะไล่ล่าอย่างหนักเลยนะตอนนี้นี่โอ้ผมเห็นนะอาการที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นของคนที่ทำเลวในประเทศไทยนี่แหละน้าทำชั่วทำเลวสร้างความเดือดร้อนให้กับคนจำนวนมากเนี่ยแล้วพยายามทำอยู่อย่างไม่เข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจม่มแจ้งอันนี้เรียกว่าเขาอยู่ในโลกสันนิวาตนะา เขาไม่ใช่โลกแห่งความดีเขาไม่ใช่โลกโลก,กุตระไม่ใช่โลกที่อยู่เหนือความชั่วนะแต่เขายังเป็นโลกที่ตกอยู่ใต้อำนาจความชั่วอยู่นะถูกความชั่วครอบงำถูกความชั่วสั่งการให้ทำชั่วแน่้นั่นเชิงนี้มาดูซิว่าเขาจะเดือดร้อนอย่างไรโลกสันนิวาตโลกแห่งอันหาติดสุกเปลวอันสร้างทุกข์เรลวที่แรงขึ้นตลอดกาลนั้น อันไฟติดโชนแล้วจึงแผ่พระมาหากรุณาไปในหมู่สัตว์พระผู้มีพระภาคผู้ตรัสรู้แล้วทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตนะโลกตัญหานะโลกติดสุขเลวทุกเรวนี่แหละนะติดสุกทุกเร็วนี้โลกสร้างสุขทุกเล็วนี้ติดสุขทุกเลวนี้นะสุขเร็วก็แวบเดียวหมดนะแต่ทุกเร็วนี่โอ้ทั้งหมดทั้งมวลแรงขึ้นตลอดกาลเลยนะ โลกสันนิวาตยกผลแล้วพระพุทธเจ้าตัดอย่างนั้นนะทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตยกผลแล้วเคลื่อนผลแล้วเดินทางผิดแล้วนะโลกอันชลานำเข้าไปไม่ได้ยั่งยืนชรานี่มันไม่ใช่แค่ความแก่ทั่วไปนะมันเป็นความเสื่อมทุกด้านเสื่อมจากสภาพดีๆไปสู่สภาพร้ายๆเรียกว่าชรา อย่างบางคนก็โอ้จากที่นะหลบหนีคุกได้ตลอดก็อาจจะเข้ากลับไปติดคุกในไม่นานนี้อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้แหลนนะนะเออสภาพดีๆที่ไม่ติดคุกเนี่ยอาจจะต้องนะกลับไปติดคุกอนะ่ในไม่ช้าอย่างนี้เป็นต้นนะจากได้ความสุขแบบนั้นแบบนี้ก็ชักจะไม่ได้จากสั่งการได้ได้ได้ก็ชักจะไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นอ,อ่า จากนี้โทษได้ยืดโทษได้ก็โทษมันชักจะไล่ล่าไล่ล่าแล้วนะสภาพดีๆนะจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะสภาพดีๆจะเสื่อมไปเรื่อยๆ,ๆเพราะว่าตัวเองทําแต่ชั่วเพิ่มขึ้นแต่ดีไม่ได้ทําเพิ่มเพราะฉะนั้นสภาพดีๆที่มีอยู่นะที่มีมาแต่ตัวเองทํามาจากไหนก็แล้วแต่จากปังนี้ปังไหนก็แล้วแต่ที่เป็นความดีนะไม่ได้ทําเพิ่มมันก็หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อยใช้แล้วก็หมดไปหมดไป แต่ชั่วที่ทําเพิ่มนี่แหละมันเป็นพลังที่สร้างความเร็ว้ายที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้แหละจะไล่ล่าเพราะฉะนั้นสภาพดีๆก็จะเสื่อมไปเรียกว่าชลาเกิดเป็นสภาพไร้รา้รายแทนนะจากเคยมีตําแหน่งก็จะลุดจากตําแหน่งไปนะจากที่จะไม่ต้องติดคุกก็จะต้องติดคุกจากที่ไม่ต้องถูกปรับก็จะต้องถูกปรับจากที่ได้รับคําชื่นชมก็จะได้รับคํากล่นดา่า าจากที่การได้เคารพศรัทธาก็จะได้คำดูถูกเหยียดหยามนะได้การดูถูกเหยียดหยามจากแข็งแรงก็จะเจ็บป่วยจากได้สภาพดีๆจะเป็นสภาพไร้ร้ายอันนี้เรียกว่าโลกอันชรานำเข้าไปไม่ได้ยั่งยืนโลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นใหญ่ที่ว่าใหญ่นะ่ะใหญ่ไม่จริงหรอกไอ้ที่ว่าเป็นใหญ่เป็นใหญ่นะ่ะว่าอะไรจะทำไม่ได้นะ่ะ อะไรจะทําร้ายเขาไม่ได้ทําให้เขาเสื่อมทําให้เขาพ่ายแพ้ทําให้เขาเดือดร้อนทุกทรมานไม่ได้นั้นไม่เป็นจริงทําชั่วหนักเข้าไปเรื่อยๆ,ๆเนจะพ่ายแพ้ในที่สุดไม่มีที่จะเป็นใหญ่พระพุทธเจ้าตรัสเลยนาลึกเวลาเรื่องร้ายกระแทกเข้าไปความพ่ายแพ้เรื่องร้ายกระแทกเข้าไปนี่นะไม่มีที่ทต้านทานไม่เป็นใหญ่นะไอ้ที่ว่าใหญ่ๆๆ่ๆ่นี่นะไม่ใหญ่นะ พลังจะหมดไปแล้วจะทุกอย่างแรงเลยนะสยองอย่างแรงเลยนะยิ่งคนได้สมใจมากๆก็จะทุกแรงสยองแรงแบบพบระพุทธเจ้าใช้คําว่าเป็นบ้าเลยนะเป็นบ้ามีจิตฟุง้งซ่านจะควบคุมจิตไม่ให้ทุกนี่ไม่ได้ไม่ให้ทุกนี่ไม่ได้นะขนาดองค์อิงเอง,เองพยายามพูดว่าทุกอย่างเป็นอนิจจงเนี่ยนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะปลอบใจตัวเอง ใช่หรือไม่ปลอบใจตัวเองว่าถ้ามันแปลเปลี่ยนไปก็อย่าทุกข์นะอย่าทุกข์นะใช่ไหมปลอบใจทีมที่เกี่ยวข้องใช่ไหมถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนไปก็อย่าทุกข์นะอย่าทุกข์นะทุกอย่างเป็นอันิจจังนะถามว่าถ้ามันเปลี่ยนไปจริงๆอะ่ะจะทุกข์ไหมถ้ามันเปลี่ยนไปจริงๆจากสภาพที่หน้าได้หน้าเป็นหน้ามีาเสื่อมไปจากตําแหน่งเนี้ย ตำแหน่งมันไม่เที่ยงแล้วหมดตำแหน่งไปจะทุกไหมทุกเอ้าก็เขาท่องอยู่นี่อันนี้จังไม่เที่ยงไม่เที่ยงอะทําไมมันจะทุกข์ล่ะฮะ <c oughs> เพราะจริงๆแล้วมันเป็นอันนี้จังที่เขาไม่อยากได้อันนี้จังใช่ไหมเขาก็ท่องได้ใช่ไหมเขาก็รู้ว่ามันต้องเป็นแต่ใจเขานะ่ะทําใจได้ไหมล่ะทําใจไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขายังอยากได้อยู่ใช่ไหมจริงๆเขาอยากให้มันเที่ยงใช่ไหม แต่มันก็ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเวลามันไม่เที่ยงจริงๆเนี่ยเขาเป็นบ้าเลยนะเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านเลยนะขนาดมันยังไม่ทันเสื่อมไปมันจอดๆว่าจะเสื่อมไปแล้วเนี่ยนะมันจอดๆว่าจะเสื่อมไปแล้วเนี่ยโอ้โหมีคดีนู้นคดีนี้เข้ามาเนี่ยจอว่าสภาพดีๆจะเสื่อมตําแหน่งจะหมดไปเนี่ย ไม่ได้มีความสุขนะมีแต่ความทุกข์นะเพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้จักอน,นิจจังที่แท้จริงใช่อน,นิจจังที่ว่าตำแหน่งก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยงเนี่ยอันนี้มันไม่เที่ยงแบบรูปธรรมที่ก็รู้กันได้แต่มันยังไม่ได้ผ่าผลทุกข์หรอกถ้าใจยังมีความรู้สึกสุขใจชอบใจคือสุขเลวที่มันเที่ยงใช่ไหมเออแล้วก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจก็คือทุกข์เลวที่มันไม่เที่ยงใช่ไหม ตัวเองยังติดสุขทุกเลวอันนี้อยู่คือสุขใจชอบใจที่ได้สมใจอยากทุกใจไม่ชอบใจที่ไม่ได้สมใจอยากที่มันจะทุกแรงขึ้นไปเรื่อยๆทุกใจแรงขึ้นไปเรื่อยๆสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายสร้างพฤติกรรมชั่วร้ายสร้างวิบากร้ายคือสร้างผลที่เลวร้ายให้แรงขึ้นทั้งหมดทั้งมวลตลอดการนั้นอันนั้นจะพุ่งเข้าใส่ตัวเองเลยความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลจะพุ่งเข้าใส่ตัวเองแต่ตัวเองนั้นอยากได้สุข หลอกสุกเร็วนะสุกเร็วสุกหลอกที่ไม่มีสิ่งเลวร้ายแต่ต้องได้รับสิ่งเลวร้ายทุกไหมทุกเพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้ไงโอโ้โหไม่อยากพบแต่ต้องพบก็ต้องทุกข์ไม่ได้ดั่งใจก็ทุกข์อยากได้สภาพดีๆแต่ไม่ได้อยากได้สภาพเที่ยงมันก็ไม่ได้เพราะจริงๆมันก็ไม่เที่ยงนะสุกเรวก็สุกแวบเดียวหมดที่เหลือมันมีแต่ทุกข์แต่ตัวเองไม่อยากได้ทุกข์ไม่อยากได้ทุกไม่อยากได้สิ่งเลวร้ายจะต้องได้รับ อยากได้สิ่งใดก็คืออยากจะไม่ได้รับสิ่งเลวร้ายแต่ได้รับสิ่งเลวร้ายทุกไหมทุกอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ใช่ไหมนั่นแหละก็จะต้องมีทุกข์อย่างนั้นนะจนกว่าจะเข้าใจว่าเออสุขเลวเนี่ยมันอันนี้จังอนัตานะมันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแทนนะแวบเดียวหมดไม่มีจริงแล้วมันสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดการก็เลยเลิอกอยากได้ สุกเลวทุกเลวที่แรงขึ้นทั้งหมดทั้งมวลตลอดการนั้นก็จะหายไปทันทีจึงจะได้สุขแท้ดีแท้จึงจะได้ความผ่องใสสุขสบายใจไรกังวลเพราะไม่มีภัยใดๆไม่มีทุกข์ไม่มีภัยใดๆต่อตนเองและผู้อื่นตลอดการเลยจึงเป็นสุดยอดวิบากดีที่ดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปจากชีวิตและจะทําให้เราหยุดชั่วด้วยความ ยินดีพอใจสุขใจนะยินดีที่จะหยุดชั่วยินดีที่จะทําดีที่ทําได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใสถ้าเข้าใจจริงๆจะเป็นอย่างนั้นเริ่มต้นถ้าเข้าใจจริงๆเป็นไงจะหยุดชั่วหยุดเลวหยุดร้ายไปเป็นลำดับลาดับนะ่ะสิ่งใดที่เดือดร้อนเลวร้ายต่อตอนเองคนอื่นสัตว์อื่นก็จะลดละเลิกไปเป็นลาดับน้ะแล้วก็มาทําสิ่งที่ดีที่ทําได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใส ยุดชั่วก็ทําด้วยจิตใจที่ผ่องใสด้วยความยินดีด้วยจิตใจที่ผ่องใสทําดีที่ทําได้ก็ทําด้วยความยินดีด้วยจิตใจที่ผ่องใสให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปนะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ดีที่เรามุ่งหมายจะให้เกิดแล้วมันเกิดไม่ได้แต่เรายังติดสุขทุกเลวในดีอยู่ติดสุขเลวในดีนะติดทุกเลวในดีอยู่นะมันก็ เออดีเกิดก็สุขใจดีไม่เกิดก็ทุกข์ใจอันนี้ก็อนุญาตให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะออพอหยุดชั่วมาแล้วก็ให้ไปติดดีก่อน <c oughs> ไปติดสุขทุกข์เร็วในดีก่อนก็คือดีเกิดก็สุขใจดีไม่เกิดก็ทุกข์ใจเออให้อาศัยแบบนี้ไปก่อนแล้วพอทําดีไปภาคเวียนทําดีไปเป็นไงดีเกิดไม่ได้มันทุกข์ใจขึ้นมาทําไงล้างทุกข์ใจออกกําจัดทุกข์ใจออก นทุกใจคือทุกเลวที่สร้างทุกทั้งหมดทั้งมวลตลอดการสืบเนื่องต่อไปเราก็เลิกอยากได้ทุกเลวอันนี้แล้วทำยังไงถึงจะไม่ได้มันล่ะมันจึงจะสลายล่ะสลายที่ต้นเหตุเลยต้นเหตุคืออยากได้สุขเลวสุกเลวคือสุขสมใจอยากนั่นแหละนะเป็นสุขแวบเดียวหมดไปไม่มีจริงมันไม่เที่ยงมันไม่มีจริงนี่แหละอน,นิจจังอนัตตา ถ้าไปอยากได้อยู่นั้นไม่ได้ก็ทุกอยู่งนั้นน่ะถ้าเลิกอยากได้ไม่ได้เป็นไงหายทุกเลยเลิกอยากได้ไม่ได้ก็ไม่ทุกใช่ไหมก็ไม่มีทุกใจไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายไม่มีพฤติกรรมชั่วร้ายไม่มีวิบากร้ายอันเกิดจากเหตุนั้นแม้ในเรื่องดีในดีนี่ก็มีสุขทุกเลวในดีเขาเรียกว่าความเลวในดีเลวในดีก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะพระพุทธเจ้านี่เก่งมากเลยนะ สอนให้เรากําจัดเลวในดีซะจะได้ไม่ต้องมีทุกข์ใดๆจากเลวในดีนั้นให้เราเนี่ยได้ดีนั้นเพียวๆเลยโดยไม่ต้องมีเลวเลวในดีเราไม่เอาเอาดีในดีเลยเออเลวในดีเราไม่เอาเลวในดีคือสุขทุกเลวก็ต้องกําจัดออกเลิกอยากได้สุขสมใจอยากในดีอ่ะถ้าดีมันเกิดไม่ได้นะดีมันเกิดไม่ได้เนี่ยเลิกอยากได้สุขสมใจอยากในดีนั้น เพราะมันเป็นสุขเร็วมันสุขแวบเดียวหมดไม่มีจริงแต่มันสร้างทุกเร็วนะเวลาไม่ได้เป็นไงทุกแรงขึ้นแรงขึ้นและทุกใจแรงขึ้นแล้วสร้างทุกทั้งหมดทั้งมวลแรงขึ้นตลอดกาลเลยเราก็เลิกอยากได้สุกเล็วทุกเล็วทั้งหมดทั้งมวลที่แรงขึ้นตลอดกาลหายทันทีเลยกลายเป็นสุดยอดวิบากดีเลยนะน่าเรียกว่าอุเบกขาเราก็วางเลยไม่ต้องไปอยากได้สุกทุกเร็วในดีเราก็ไม่มีทุกใดๆ ดับทุกทั้งหมดทั้งมวลตลอดการก็เป็นมหากุศลนะั่นนะ่ะ